ไม่รู้ล่ะ กดมั่วแล้วคราวเนี่ย กดมั่วแล้วก็หนีแล้ว สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ Channel PinkCatter นะคะ วันนี้เนี่ยเราจะมาทดลองเล่น Dota ซึ่งเป็นการเล่น Dota ก็ถือไม่ใช่ครั้งแรกนะ แต่ว่านานๆเล่นทีอ่ะอาจจะเป็นครั้งที่สองนะ แล้วก็ลืมไปแล้วด้วยว่าเกมอ่ะมันเล่นยังไง
Nope.
เดี๋ยวเราอ่ะไปลองเล่นกัน แล้วทีนี้เรามีเรามี life coach มาสอนด้วยวันนี้ <laughs> เรามาดูซิว่า life coach ของเราอ่ะจะโหดหรือเปล่า ไปกัน มาแล้ว ปุ๊บ เล่นตัวอะไรดีอะแก เออ
Your turn to ban.
เออเล่นตัวฮาฮา
Five seconds remaining.
เออแบนเหรอ แล้วฉันควรจะแบนตัวไหนดี ฉันไม่รู้เลยว่าตัวไหนอ่ะ มันเล่นยังไงบ้าง
แบน แบนตัวไหนก็ได้
อื
มันหมดแบนไปแล้วเดี๋ยวรอ
ม
Nope.
เลือกตัว
เอาเหรอ
จบกดเลือกอะ
อ่ะแล้ว เอาตัวนี้
ได้
มิลาน่า
อ่า
กดเลือกเลย
ก็กดเลือกเลย
<laughs> มาแล้ว ข้างบนก็มีคนไปแล้วอ่ะ
ขับตัวเขาเอง
<laughs> เหรอ แล้วกดเริ่มยัง เอาซื้อไม่ทัน บอกช้าไปไหมเนี่ย
เดี๋ยวมันก็ซื้อได้
อ๋อเหรอ โอเค
อืม
ว้าว
ดูท่าทางน่าจะแพ้
เออ ฝั่งตรงข้ามแบบอย่างพังงาด
Tonight we ride.
โอ้ ยับ ยับ อัพ skill แรกก่อน บนเด้อ
Prepare for battle.
บนใช่ไหม
ข้างบนข้างบน
<laughs> ตอนนี้ ทีมเราจะพูดได้ว่าเราโคตรเล่นกากแน่ๆ
We ride.
เพราะนี่คือการ
Agreed.
ก็เหมือนเล่นครั้งแรก เพราะว่า
Thirty seconds to battle.
เพราะว่าเพราะว่าลืมแล้วว่าเล่นยังไง เอ๊ะเรา เอ้า เราเลยป้อมเหรอ
อืมรอรอ
ป้อมเราอยู่ไหนอะ
ป้อมมันอยู่ข้างล่าง
เอาเหรอ เราเลยป้อมแล้วเหรอ โอเค <laughs> ลืมไปนึกว่าป้อมแบบขึ้นไปบนนู้นอีก รู้เหรอ
Of course. The battle begins.
อุ้ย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 
ไม่ทันแล้ว
อุ้ยมันมันแย่งเราได้
Our time is at hand.
ไงจัดเลยปะเอาเลยปะปะกลับกลับ
โอ้ ของแท้ตัวนี้
To the battle.
จัดเลยเหรอ
อืม
ยัง skill ยังใช้ไม่เป็นเลยนะ กดอันไหน อุ้ย เฮ้ย คืออะไรอ่ะ ได้เปิดฉาก first blood ว้าว
Yes.
สุดยอดไปเลยทีมเรา
Since you command it.
ไปตามคลิปตามคลิป
ตาม creep ใช่ไหม ต้องต้องเดินเรียงแถวปะ ตาม creep อะแล้วเราก็ทำไง เรายืนเฉยๆเหรอ
ยิงมันเนี่ย
โอเค ยิงกดไหนวะ
Stars, rain down upon mine enemy.
กดยิง กด skill
<laughs> เอ้าก็มันต้องกด skill แล้วค่อยยิงไม่ใช่หรอ
เออกดตีธรรมดา
เอาเหรอ โอเค ลืมลืม แยกแยกแบบว่าประสาทไม่ถูกว่า ไอ้นี่เพราะว่าเราไม่เคยเล่นเกมอันนี้เราเล่นแต่เกม อาร์ โอ วี Mobile
Mm-hmm.
เฮ้ยเฮ้ยอ่ะอาจารย์ฮะลืมไปว่าตัวนี้มันตัวตีไกลนี่หว่า skill skill หนึ่งมันทำอะไรเหรอตัวเนี้ย
skill หนึ่งเป็น skill อ่ามันจะจมมันจะปล่อยดาวตกใส่ตัวใกล้ๆ
โอ้โอ้ โอ้ว้าวเดี๋ยวขอ up skill ก่อน B ปล่อยฝนดาวตกเหรอ
อืม
ลองปล่อยได้ไหม
ต้องไปอยู่ใกล้ๆมัน
เอาเหรอ แล้วแล้วตัวแรกล่ะ
อะไรอะไรตัวแรก
ว้าว skill แรกล่ะ
ก็นั่นแหละฝนดาวตก
skill แรกล่ะแล้ว skill สองล่ะ
ปล่อยปล่อยลูกธนูอ่ะปล่อย arrow อ่ะบอกไงเดียใน อาร์ วี มีมียิงธนูแล้วก็ไป stun ไหม
มีแต่นั้นมันเป็น ulti
อยู่ใกล้ๆเอออันนี้มันคล้ายๆกันแหละ
โอเคอุ้ยอุ้ยไปทำอะไรอ่ะทำอะไรอะแก ให้ฉันช่วยป่ะ
นั่นแหละสวยงาม
อ๋อเหรอ ฉันได้เหรอ ได้ป่ะ ได้ป่ะแก อุ้ยอุ้ยหนักมากนะ เธอไม่ถอยเหรอ เดี๋ยวเธอตายนะ
เต็งยิงเลย
โอ้โหเหรอ โอเค
เต็งยิงยิง
ยิงไม่ได้แล้วมันกลับป้อมแล้ว ให้ยิงเลยปะ ไปดีกว่า โอ้โหโหโหอุ้ยอุ้ยมีเพื่อนเรามาช่วยเอ้ยมาช่วย ฮัลโหล เพื่อน ว้ายเพื่อน <laughs> เออ ดีดี โอเค
skill สองอ่ะยิงให้ตรงๆอ่ะ
ได้ แต่ว่าตอนนี้ก็ลืมอะ
ยิงเลย skill สอง
แง่มันไปแล้วไม่เป็นไร อ่ะทำไงโอ้มัน warp มา มัน warp มา นั้นจะ up แบบ อุ้ย เพื่อน เพื่อนไหวไหม โอ้โห ว้าวอะ sorry นะ แต่เราว้าวจริง ว้าวจริงแบบว้าวจังอะเพื่อนไปไหม เพื่อนอย่าเพิ่งดิโอ้เพื่อน
Yes.
ว้าย ไม่ได้ตามหลังเพื่อนเลยว่ะ ทำไงดีวะเรา <laughs> ติดต้นไม้อ่ะ ว้าย ไปแล้วไปแล้วจ้ะเพื่อนเราขอถอยก่อนเด้อเราถูกคลิปตี เราซื้อของได้ไหมอ่ะเราไม่รู้ว่าเราต้องซื้ออะไรบ้างอ่ะ
กดไอ้ตรงรูปตังอะรูปตังข้างล่างขวาอ่านั่นแหละแล้วมันจะมีแนะนำเห็นปะ แนะนำคู่มือเริ่มต้นเออนั่นแหละ
แนะนำตรงนี้เหรอ เราซื้อ สามอันแล้วเอาไว้ทำอะไร
อันนั้นเพิ่มเลือด ซื้อรองเท้า
ซื้อรองเท้าเหรอแป๊บนึงนะซื้อรองเท้า มันมันจะมีนกบินมาส่งไหม
ใช่มันจะมีนกบิน
เอ้าแล้วคือไม่ได้ซื้อเลยเหรอ
Every coin helps.
อันนี้คืออะไรอ่ะ
อืม
เลือกคูเรียอ๋อ บินมาส่ง เอออุ๊ย เฮ้ยเรากดอะไรอ่ะเฮ้ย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 กดมั่วแล้วมอสมัน มันมัน มัน กดมาเรา
กดเอฟ หนึ่ง กดเอฟหนึ่ง
อ๋อโอเคโอเค
Good idea. The enemy's top tower has fallen.
ก็ว่า หายไปไหนอ่ะหน้าจอ เราขอดูตังค์ก่อนนะมานาหมดอะมีตัวที่เพิ่มมานาไหมต้นเกมบอทเทิลได้ไหม
On the prowl.
ได้ได้อันนั้นได้
คือเหมือนไม่มีใครมาเลยอะข้างบนเนาะอุ้ยแต่มันอุ้ยมีมีมีมาแล้วมีมาแล้วไปนะไปนะไปนะไม่อยู่นะ
อืม อย่าไปกลัวบวกมันเลย
กลัวนะจริงเหรอยังกด skill ยังกดผิดถูกเลยเอาเหรอไม่เอาอ่ะ
As you will it.
รอมีพวกก่อน ระวังเหรอ
Forward, pet.
ระวังอะไรอ่ะ ไม่เป็นไร
Yes! Starfall!
ว้ายอย่า
คิวสามกระโดด
อย่า
เออนั่นแหละ
โอเค
กดได้สามครั้ง
จริงเหรอ อย่านะ ถึงตัวจะเป็นเด็กแต่สมองเป็นผู้ใหญ่เพราะเขาคนนั้นคือ คนนั้นแต่เกมนี้ไม่มีคนนั้นได้ได้ได้โอเคเราต้องซื้ออะไรอีกไหม เราต้องอัพรองเท้าไหมเนี่ย อันนี้คือตายแล้วว้าย
เออเอา วิ่งหนีไปไหนเด็ก
ขอโทษขอโทษ ไม่คืองง skill ไงว่าเราอะ เรากำลังหา skill เอ้ยเขาเรียกว่าอะไรนะ คืองงวิธีกดมันอะวิธีกดเล่นอะ
While you can. Of course.
อุ้ย อืม
I'm not ready.
โว้ยจุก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  โอ้โหโดนลุมโอ้โหโอ้โห โอ้โหแน่จริงอย่าลุมดี มันลุมมาก คน อยู่ไหนวะ ไหนวะ
อุ้ยไม่รู้
Good idea.
สอง สวยงาม สวยงาม
ว้าว สุดยอดไปเลยนะเพื่อนเนาะ
Ah.
<laughs> มันจะตายอยู่แล้ว เอ้ย
Not yet.
skill หนึ่ง
It's not time yet.
ไม่รู้ล่ะ กดมั่วแล้วคราวเนี่ย กดมั่วแล้วก็หนีแล้ว
skill สาม skill สามกระโดด
เออ <laughs> อ้าวหวังให้กระโดดก็กระโดดไป ฮาวะ รอมันพรอันนี้เกิดยังเนี่ย
Again, we ride.
ขอโทษนะเพื่อนๆอันนี้เรากด ต้องกด
Your top tower is under attack.
คลิกใช้ไหม หรือว่ามันเป็น skill
Your top tower has
skin
อันไหน
skill ติดตัว
fallen.
ไหน skill ไหน อ่า ไม่ต้องกด มันเป็น item ติดตัว
On track.
มันจะใช้
โอเคเดี๋ยวไปช่วยบนก่อนแป๊บหนึ่งเด้อ
skill หนึ่ง
ว้ายไม่ทัน
Agreed.
ขอโทษเพื่อน เราไปช่วยชีวิตนายไม่ทัน อยู่ไหนเรามันนะอุ้ย เพื่อนเพื่อนเพื่อนเรากำลังไป
Forward,
เว้ย
Is that all?
ไม่ทันแล้วโอ้ย มันตามเพื่อนเรามาวะ เอาดี เรามีสามอ่ะ
Leap forward.
อืมทำไมมันมืด มันเป็น item เหรอ
Since you command.
เปล่าตอนคืนจ้ะ
โอเค
มันมีมันมี
<laughs>
Ah.
นี่ฉัน last shot ปะก็ไม่ได้ last นะ แค่ช่ วยเนี่ย
As you will it.
ไอ้นั่นมันคิว
ไม่ได้ last ใช่ไหม โอเค เดี๋ยวกลัวแบบ เอ้ยตีมาตั้งนาน
Forward my bow.
last เราได้ไงอ่ะ อะไรอย่างเงี้ย แต่เราเราเราไปข้างบนว่ะ
To the battle.
เอ้ยเอ้ย เอาดิ
I'm under attack.
โอ้ย
Ah.
อ่านี่คือ skill อะไรอ่ะ
Yes.
อ่าทำให้ล่องหน
โอ้ย
This one's mine.
ไม่ไม่โดนอ่ะ
ทำให้ทีมล่องหน
อ๋อเหรอ ได้ไหม ตอนบุกใช่ไหม งั้นเราไปตีขอไปตีคีข้างบนหน่อยอ๋อ
Good idea.
เยอะก็ไม่ดี แล้ว E ล่ะ
อีกระโดด
กระโดด
ใช่
โอเค จะไม่กด E จะจะกด E เฉพาะหนี
We ride. Double damage. The inner light dawns.
อุ๊ย ข้างบน เอ้ย ข้างข้างกลางมีเหลืองว่ะ
Run like a dog you are.
ข้างกลาง รอเราแป๊บกำลังแง้นแง้นเดี๋ยวเพื่อนลองแป๊บนึงแง้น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 
On the prowl. Yes.
หนีปะหนีดิ รออะไร
Your middle tower is under attack.
วู้
Your middle tower has fallen.
โอ้โห ขอหนีก่อนเด้อ
Of
อุ้ย อุ้ยยังไงล่ะทีเนี้ยดูกดมั่วแล้วเอา ทำโอ้โหตายเลย
Attack.
น่าจะไม่ไหวละ
Radiant structures are fortified.
นี่พยายามที่สุดแล้ว เฮ้ยแต่ก็สูสีกันนะยี่
Tower has fallen.
ยี่สิบหนึ่งยี่สิบเอ็ดกับยี่สิบสามแต่ว่าป้อมกลางของของเราเนี่ยยับยับยับโอ้โหมันยืนรออย่างนี้ยับแน่นอน <laughs> เอาตายยังไอ้ฟื้นยังเราอะฟื้นยังโอเคยังไม่ฟื้น
Owl.
คือไงอะแก
Since you command it. Stars rain down. Yes.
กำลังโซดาเลยอุ้ย
Forward by bounds.
อยู่ไหนวะ
หนีไปหรอก
Agree.
นู่นนู่นนู่นมองอยู่หมองนู้น อยู่ไหนอะ พีพี เว้ย มันหมุนไปหมุนมามึนหัวเด้
Scatter while you can. Roshan has fallen to the Dire.
ว้าย อะไรอ่ะ
Good idea.
โดนฆ่าเยย ข้างบน ในป่าเต็มไปหมดเลย
Double damage. That wasn't nice.
กระโดด เฮ้ย คนนี้ก่อนนะเพื่อน เราจะไม่
Nope.
อ๋อ นี่เราทำให้เขาหายตัวเหรอ
Tuck your
มันไม่เห็นใช่ปะ ฝั่งตรงข้ามอะเห็นเราปะถ้าเราหายตัวทั้งทีม
ไม่เห็นแต่ถ้ามันมี item ทำให้ช่วยมองเห็นอะก็เห็น
อ๋อ เมื่อกี้เรารอดเพราะว่า เมื่อกี้ทีมเรารอดเพราะเราทำให้พวกเขาหายตัวเหรอเนี่ย
Wow.
ไม่ใช่ มันไม่สู้ใช่ไหม
Forward by bounds.
เอาเหรอ เอาเหรอ ไปด้วย เย้ย นี่เธอพวกเธอพาเรามา โอ้ยไม่ทัน มันมันมี skill ทำไมแบบกดอะไรแล้วก็ไม่ติดอ่ะ เพราะว่ามันหนืดเหรอ
อ่าใช่มัน skill ปุ่มอะไรด้วย
อ๋อ เฮ้ย เราซื้อ item ผิดอ่ะ
We ride. Allies disappear.
อุ้ย ตัวสรุปตายหรือไม่ตาย โอ้โห มันมีตายเกิดเหรอ
ใช่
Of course. Her. Star!
ไหนอะอยู่ไหนแล้ว
We ride in perfect union. Run like the dog you are.
เขาทำอะไรของเขาอะ
Die, mongrel.
อุ้ยเริ่มแรงขึ้นเรื่อยๆเลยอะเรารู้สึกว่าเราแรงขึ้นแต่เราซื้อ item มาผิดอะเราซื้อบิงเกเกอร์ เอ่อดักเกอร์มาซื้อซื้อผิดอะ ขายไง
ซื้อไหนพี่อ๋อคลิกขวา
ไอ้น่ะ บิงอะ
คลิกขวา
อ๋อซื้อได้แล้วโอเค
Yes.
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปช่วยนะเพื่อนรอ แพลบ โอ้โหโอ้โหดีนะออกมาก่อนไม่งั้นน่ะเจอแน่สองตัวแต่ว่าตอนนี้เนี่ยทำไม มอสไม่ตีคีป
ตีอยู่นี่ไงจ๊ะ
ตีไม่แรงเลย
เขา เป็นตัวจับ
ดูมัวแต่วางระระเบิดอะไรระเบิดใช่ไหม
เขาเป็นตัววางระเบิด
อุ้ยอุ้ยไปกลางไปกลาง ได้แต้มแล้วเหรอ เอาอะไรดี จำนวนลูกดอกบวกสองเอานี่ไปเลย ลูกดอกบวกสูง เอเอมีคนหลงอยู่ข้างบนใช่ไหมนะ ข้างหลังก็มี
Good idea.
ได้ไหมไม่ได้
Of course.
โอ้ยโอ้ยโอ้ยแต่เอง โอ้โห คือถ้าตันแล้วคือทำอะไรไม่ได้เลยอะ คือถ้าถูกตันแล้วอะ พยายามแล้ว น่าน่าจะเกเรน่าจะเกมพลิกยากอะ
Your top tower has fallen.
โอ้โห โคตร โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้ยอยากเล่นอะไรที่มันตันนานๆอ่ะแบบจะเดินหนีก็ตันเดินหนีก็ตันมีไหมตัวแบบนั้นอ่ะไม่มีอ่ะ
Your middle tower is under attack.
<laughs> บ้านแตก
Your middle tower
แตกยับ อื้อหืออื้อหืออื้อหือสอยสอยสอย จีจี อุ๊ยมันว่ามันน่าเบื่อได้ไงอ่ะแก
There can be no forgiveness.
ไม่น่าเบื่อได้ไงทีมเรามีแต่สัตว์
<laughs>